สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คุณ พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก พบพ้อกันมื้อนี้มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยจ้า มีไผฝันเด็ดฝันดีฝันดังฝันได้ตัวแดงจึงครึ่งบ่เนาะพี่น้องจ้า มื้อเลขออกนำมาแบ่งปันเด้อค่ะ มื้อนี้ก็แต่งตัวงามๆทาปากแดงๆเนาะค่ะหวีผอกหวีผมแต่งตัวสวยๆนั่งรอรับเงินล้านเด้อพี่น้องเป็นช่อง เอฟ ซี ก็ได้จ้ะ คลิปนี้สาวบ้านนามีแนวทางความฝันเนาะค่ะ ทางคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์มาเว้ามาฝากมาตอนจ้ะ เพิ่นฝันคืนเลขออกแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นให้มาเม็ดเดียวโคโลเลย กะให้พิจารณาซ้อมเบิง แฟนช่อง เอฟ ซี มักกะค่อยจัดเด้อจ้ะขัดกะเลื่อนผ่านเพราะเป็นหวยสัญจร เพิ่นก็ว่าอยู่ดอกจักสิฝันแม่นบ่แม่นแต่ว่าก็หยิบยกเพราะว่าสาวบ้านนา อาจบอกเพิ่นไว้เด้อจ้าว่าถ้าแม่นฝันจังใดก็ บอกนี่เด้อมื้อเลขออก คันเก็บไว้ผู้เดียวบ่บอก บ่ถูกเด้นี่ไปคู่เพิ่นไว้พร้อมแม่จ้ะคือว่าอยากให้เพิ่นเว้าสู่ฟังนำแน่ค่ะมันฝันเอ่อมื้อเลขออกก็แม่นฝันเพิ่นฝันได้จังซี่แม่จ้ะให้เพิ่นเว้าสู่ฟังแน่ เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง แต่ว่าสิเต้าความเนาะค่ะเว้าความฝันที่ต่องวดเว้าสู่ฟังก่อน ความฝันตั้งแต่ต่องวดผู้ใดเบิ่งก็สิเอ่อ เห็นแล้วล่ะจ้ะแต่ผู้ใดเบิ่งผู้บ่ได้เบิ่งเดี๋ยวสามนาจะทวนให้ฟังอีกเที่ยหนึ่งเด้อ ความฝันตั้งแต่ต่องวดเพิ่นฝันคืนวันวันโกนก่อนสิฮอดวันพระเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าเสียงผู้เฒ่ามากระซิบบอกข้างหูเลยเด้จ้ะ กระซิบบอกข้างหูนี่บอกเป็นโตโคโลเลยพี่น้อง เพิ่นจำได้เพิ่นบอกว่าเหมือนบ่แม่นฝันเหมือนความจริง ฝันจนสะดุ้งตื่นแม่จ้ะ เพิ่นสะดุ้งตื่นมันก็จำแม่นจำได้แม่นยำเลย ผู้เฒ่ากระซิบบอกให้เพิ่นซื้อเลขซื้อเอาเด้อว่าซั่น หกหกเก้า หกหกเก้าแม่พี่น้อง เลขอีหยังคือสิออกหกเก้าเก้าหก ใจเพิ่นก็ยังบ่มักเด้จ้ะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเพิ่นสะดุ้งตื่นนี่เพิ่นยังก้องอยู่ในหูเพิ่นเพิ่นจำแม่นจำติดตาจำได้คักอีหลีเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะเอามาแบ่งปันตั้งแต่ต่องวดเด้อค่ะนี่ ตัดหลันตัดเล่นนำในเด้อพี่น้องเลขฝันต่องวดเพิ่นนี่ หกหก หกเก้าเก้าหกหรือจะเป็นเก้าเก้านำค่ะหันหัวขึ้นนำ อันนี้ก็กันไว้เนาะจ้ะซื้อเก้าเก้าหกนำเด้อค่ะกันไว้ เลขหยังสิมาแปลกๆมาออกเขียหายแท้ เพิ่นก็บ่มักปานใดเด้จ้ะแต่ว่าเพิ่นก็นำมาบอกมาฝากมาตอนเพราะว่าค่าแม่นว่าเอ่อ ผู้เฒ่าเพิ่นมาให้โชคให้หมานจังซี่แหมจ้ะ บาดที่นี่สิเว้าให้ฟังอีกคืนหวยออกมื้อคืนมื้อคืนนี้ เพิ่นได้เอามาเว้าสู่ฟัง แต่เพิ่นให้มาหางเดียวเม็ดเดียวคือกันจ้ะโตเดียวโคโล แต่ว่ามีเลขมักพร้อมเด้ ตัวที่เพิ่นมักแต่มันสิซื้อได้บ่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่ขอเว้าความฝันแต่เพิ่นสิให้ตัวเลขความฝันคืนหวยออกนี่จ้ะเพิ่นสิให้ตัวเลขเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่เว้าความฝันสู่ฟังกะผู้ใดมักกะตาม ดอกค่ะกะบ่เข้าใจกันว่าเพิ่นหยังคือบ่เว้าความฝันสู่ฟังสาวบ้านนาก็เลยบ่จี้เพิ่นดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นปล่อยตัวเลขมาให้ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าเลข ที่เพิ่นฝันได้ต่องวดเมื่อคืนนี้คือคืนเลขออกเนี่ยค่ะเช้านี้ล่ะ ได้เลขตัวเดียว คือเลขสองห้า สองห้าตัวเดียว โคโล เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นแค่ความฝันแนวทางเนาะค่ะ ความฝันแรกเพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่แต่ว่าความฝันที่สองเพิ่นบ่บอก เพิ่นให้แพตัวเลขมาเลยค่ะตัวเดียวโคโล เลขเพิ่นก็บ่หลายหางพี่น้อง ความฝันตั้งแต่ต่องวดเพิ่นก็ให้มาหกหกเก้า สามตัวเม็ดเดียว แล้วก็ขึ้นหวยออกนี่คือ สองห้าเม็ดเดียว เพิ่นก็เลยว่าฝากเลขมักไว้นำแน่เด้อ เพิ่นมักสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง สี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง เลขที่เพิ่นมักเด้ค่ะ กะตัวใดซื้อได้ก็ซื้อเพิ่นว่าจั่งซี้ตัวใดซื้อบ่ได้กะ บ่ต้องซื้อก็ได้ต่อยไว้บาทสองบาท กะเพิ่นก็มาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทาง สาบาดาก็ยังย้ำอยู่ค่ะ ทุกคลิปทุกวิดีโอทุกความฝัน นำมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทาง เด้อค่ะเด้อ ถึงงวดนี้หวยสัญจรนำ เพิ่นก็ว่ามันสิสิ้นปีสิมอปีแล้วเนาะสิสิ้นปีแล้วสิปีใหม่แล้ว ค่ะแม่นว่ามีโชคมีหมานนำกันเพิ่นก็เลยนำมาแบ่งปัน ก็ทุกอย่างแล้วก็คือขึ้นอยู่กับดวงละพี่น้อง สาบนาก็แค่หยิบยกเนาะค่ะเอามาผู้ที่สนใจในเรื่องความฝันของคนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ เพราะเพิ่นก็เคยฝันแม่นสถิติของเพิ่นก็โอ้ถูกติดหลายงวดติดเด้จ้ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งค่ะสองห้านี่ก็งามอยู่พี่น้องสองห้าห้าสองนี่ งามเด้ค่ะ แล้วห้ามาแรงงวดนี้ แล้วก็เลขมุดขี้ดินแก่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวนั่นก็ว่าซื้อบ่ได้ตัวนี้ก็ว่าซื้อบ่ได้ใจก็ออกแล้วเด้ค่ะสิซื้อบ่ล่ะพี่น้อง เขาแตะโครงการคนละครึ่งไหมค่ะ สิเอาจังใดดี สิยอมเสียเปรียบเขาอยู่ติเฮา คันว่าเขาโครงการคนละครึ่งสาวบ้านนาบ่มักหลุดจ้ะ ออกก็ออกหลุดพุ่นเด้โอ้ยเนาะจ้ะเอาคันผู้ใดมักก็จัดจ้ะแต่ว่าเลขที่เพิ่นให้มาก็เป็นแค่แนวทางเป็นแค่ความฝันเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะทั้ง คนฝันแม่นๆห้าหกศูนย์ที่ได้หยิบยก ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาตอน ย้ำอีกเที่ยนึงค่ะตัวเลขเพิ่นก็บ่หลายดอกฝันต่องวดก็ได้หกหกเก้า หกหกเก้าตัดเลขนำเด้อจ้าแล้วก็ระวังหกกับเก้ากระกระดกหัวเนี่ยนะจ้ะ ความฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้คือคืนหวยออกเพิ่นให้มาสองหาจ้ะเม็ดเดียวตัวเดียวโคโล แต่ว่าเลขที่เพิ่นมักเพิ่นมักสี่สิบกับสี่สิบเอ็ดก็เลยบอกเพิ่นอยู่สี่สิบเอ็ดมันออกแล้วบ่รู้แต่มักเพิ่นวาจั่งซี้ก็ก็มักนำก็ซื้อได้ก็ได้เด้อจ้าก็ลองเบิ่งค่ะก็เพิ่นบอกให้ฟังจั่งซี้สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอนแบบนี้เนาะนั่นล่ะค่ะตามนั้นตัวใดซื้อได้ก็ค่อยซื้อการลงทุนมีความเสี่ยงสูงเด้อพี่น้องก่อนสิลงทุนคิดหลายๆก่อนจ้าบ่แม่นว่าคิดว่าแต่สิได้ของเขาเจ้าเด้คิดถึงตอนดมยาดมเป่าน้ำปูดๆน้ำแน่ล่ะจ้าคิดถึงตอนนั้นน้ำแน่กับพิจารณาหลายๆก่อนก็ถ้าซื้ออย่าซื้อหลายใหญ่ไปซื้อมักตัวใดค่อยซื้อคือเอาละมักตัวนี้ล่ะซื้อตัวสองตัวก็ออกดอกพี่น้องคนดวงดีซื้อตัวใดก็ถือบ่ต้องไปซื้อหลายใหญ่ไปจ้ะบ่ถือมาเดี๋ยวมันสิเป็นล้มเป็นแรงในเป้าน้ำเป้าหนองไปเอาค่ะในคลิปนี้ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกสาวบ้านนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้าเฮงปังดังรวยถึกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามสามตัวตรงๆผลเด้อจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ